มากันที่ข่าวนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือทางด้านเจสันเวสันนักชกฟิลิปปินส์ซึ่งตอนแรกอะเจ้าตัวก็เป็นรองอันดับ 3 ในสายของ IBF เนาะแล้วก็มีคิวที่ว่าจะขึ้นชกตัดเชือกกับนักชกฟิลิปปินส์เพื่อนร่วมชาติ แต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกจะทิ้งโอกาสนั้นไป แล้วก็ไปชิงแชมป์โลกแทนในวันที่ 20 กันยายนนี้กับทางด้านออสการ์คอลลาโซครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PAK24 ต้องมีเอ็ดนำหน้าด้วยครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้ว เพื่อที่ว่าจะเตรียมตัวขึ้นชกชิงแชมป์โลกในไฟต์นี้ ซึ่งที่จริงมันก็ดูเป็นข่าวธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่าถ้าเราลองมองดีๆก็คือทีมงานเขารวมไปถึงเจ้าตัวเอง เดินทางไปเตรียมตัวฟิตซ้อมที่สหรัฐอเมริกาเพื่อที่ว่าจะปรับสภาพร่างกายเพื่อที่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดในการชกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ มีระยะเวลาเตรียมตัวราวๆ23-24 วันนะมันบ่งบอกอะไรล่ะ พอทีของคนไทยบ้างอะไรบ้างเนี่ยคนไทยเราส่วนมากก็เตรียมตัวเต็มที่ก็ 7 วัน7 วัน 7 วัน 10 วันนี่คืออย่างเยอะแล้วในไฟท์ที่ระดับการชิงแชมป์โลกนะก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไปเตรียมตัวน้อยมากๆ อย่างทางด้านเจสันเวสันเนี่ย แน่นอนว่ากีฬาเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเจ้าตัวจะ แพ้หรือชนะในการชกในไฟต์นี้ แต่ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือเขาไปเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นเวลากว่า 20 กว่าวัน เพื่อที่ว่าจะเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุดสำหรับไฟต์ชิงแชมป์โลกระดับนี้ มันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาก็มีความหวังนะว่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์โลก ถึงแม้ว่าจะแพ้จะชนะก็ตามแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเขา มีความพร้อม แล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากผิดแผกจาก ฝั่งคนไทยนะที่ กว่าจะไปชิงแชมป์โลกอะไรแบบนี้ก็ เหลือสัก 7 วันอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าประเทศญี่ปุ่นมันเป็นประเทศใกล้ๆก็ไม่ว่ากันสัก 7 วันนี่ก็ถือว่ากำลังดี แต่ว่า ถ้าแถบแถวอเมริกาประเทศอเมริกาหรือว่าแถบอเมริกาใต้อย่างไฟเพชรมาเนียไปเตรียมตัวเพียงแค่ 7-8 วันนะดูดิมันค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะทั้งที่ว่าไปไกลขนาดนั้นร่างกายก็อะไรยังไม่คุ้นชินก็เข้าใจแล้วก็คงจะประหยัดนู่นนี่นั่น แล้วก็คิดไว้แล้วว่ามันก็คงจะแพ้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็บ่งบอกให้เห็นว่าเราไปแบบ คือ ไปสู้เต็มที่หรือเปล่า มีเวลาเตรียมตัวดีพอหรือเปล่าที่จะ มีโอกาสชนะมันก็เป็นอะไรที่พอเอามาเปรียบเทียบกับนักชกต่างชาติที่เขาได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกเขาไปเตรียมตัวเป็น 20 กว่าวัน เพื่อที่ว่าจะเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุด เพื่อที่ว่าจะ มีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเขามันก็เป็นข้อแตกต่างเนาะกับโปรของไทยที่มุ่งเน้นไปที่การ save ค่าใช้จ่าย แล้วก็แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของดวงอะไรประมาณนี้มันก็นั่นแหละครับก็เอามาเปรียบเทียบกันให้ได้ฟังกันเฉยๆแต่ว่านั่นแหละครับล่าสุดเจสันเวสันก็เดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้ว เพื่อที่ว่าจะชิงแชมป์โลกกับทางด้านออสการ์โคลโซในรุ่น 105 ปอนด์ WBA แล้วก็ WBO เนาะในวันที่ 20 กันยายนนี้ครับ